แมนยูได้เจ้าของใหม่จะได้อะไรบ้างป๋าโตนะฮะซัมเมอร์สโตนเมื่อวานก็รายงานนะครับนะเกี่ยวกับกลุ่มทุนอาหรับนะครับนะชีคทามิมที่มาเป็นคู่แข่งกับเซอร์จิม ซึ่งเซอร์จิมเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี้ยเขาประกาศที่จะ take นะครับว่าจะ take แมนยูตอนนี้มีตัวละครใหม่มานั่นคือชีคทามิมครับนะนี่โคตรของโคตรรวยนะครับนะทรัพย์สินเยอะมากนะครับนะถามว่าเราอยากจะได้ใครอันนี้ก่อนเซอร์จิมเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูไนเต็ดแต่ว่าเราเห็นประวัติในการคุมหรือว่าเป็นเจ้าของสโมสรนีสในฝรั่งเศสเนี่ยบางคนอาจจะแบบ เหยเกนิดนึงแบบไม่เอาดีกว่าแม่งชอบลงรูปผู้จัดการทีมแล้วนี่นั่นแต่ถ้าได้ ชีคทามิมโอ้โห เราก็จะได้เหมือนซิตี้นั่นคือเงินมหาศาลในการเสริมทัพพี่ว่าซิตี้เป็นตัวอย่างเป็นการบอกแล้วกันว่าเฮ้ยถ้าใครจะมาซื้อสโมสรในอังกฤษห้ามทำผิดวิธีนะทำให้ถูกต้องนะห้ามใส่ห้ามยัดไส้อะไรนู่นนี่นั่นนะครับโอเคแหละอาจจะไม่ได้ซื้อแบบตุ้มตามเหมือนที่ซิตี้ซื้อเพราะว่ามันอาจจะสุ่มเสี่ยงผิดกฎอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ถามว่าการที่จะปล่อยเม็ดเงินให้แมนยูไนเต็ดเสริมทัพโดยถูกต้องแต่ว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนครับอันนี้ผมรับประกันราชาชีคทานี่เท่านั้นถูกต้องนะครับผมท่านชีคเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับเขามองแมนยูไนเต็ดเป็นมงกุฎเพชรของเขาเลยเขามองเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของเขาฉะนั้นเนี่ยเขาจะทุ่มเทเต็มที่กับสโมสรแห่งนี้ดังนั้นสิ่งที่แฟนบอลจะได้เนี่ยโอ้โหผมว่ามันเกินจินตนาการเลยนะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันแล้วอยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าต้องเท้าย้อนอย่างตั้งแต่เกลเซอร์เนี่ยมาเทคโอเวอร์แมนยูตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วจนถึงป่านนี้มันไม่เคยทำอะไรเลยครับนอกจากสูบเงินแดกเงินปันผลทุกปีนะครับแล้วก็เงินที่จ่ายซื้อนักเตะในแต่ละปีเนี่ยมันก็เป็นเงินจากที่รายได้ของสโมสรมันไม่เคยฟักเนื้อออกมาช่วยนะครับไม่เคยนะครับแล้วหนี้มันก็แทบจะไม่ได้จ่ายด้วยนะครับที่เราเป็นหนี้อยู่เนี่ยมันจ่ายแต่ดอกต้นมันแทบไม่จ่ายเลยครับหมายว่ามันจะเทขี้เทเยี่ยวเนี่ยให้เจ้าของใหม่ทันทีรวมทั้งสโมสรแมนยูไนเต็ดเนี่ยยุคเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน 20 ปีที่แล้วเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เป็นอย่างนั้นเลยเรื่องอุปกรณ์นะฮะสนามนะสนามซ้อมสิ่งอำนวยความสะดวกของนักเตะรวมทั้งแฟนบอลเนี่ยเก่าเคอะหมดเลยฮะตอนนี้โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แทบจะเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วฮะจะสะสมของเก่าอยู่แล้วครับคือมันไม่เคยบำรุง renovate ส้นตีนอะไรเลยครับเกลเซอร์มันไม่เคยทำอะไรเลยฉะนั้นสิ่งที่แมนยูไนเต็ดจะได้คืออะไรครับ 1. คุณได้งบเสริมทัพแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนครับแน่นอน 100% 2. เขาจะเอาเงินเนี่ยมาทุ่มประมาณ 2,000 ล้านเนี่ยปรับปรุง renovate หรืออาจจะสร้างสนามใหม่แม่งไปเลยอันนี้ไม่รู้แต่พี่ว่าไม่น่าจะสร้างหรอกพี่ว่าน่าจะ renovate แล้วก็เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกความทันสมัยให้กับผู้จัดการทีมให้กับนักเตะให้กับแฟนบอลสิ่งนี้คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแมนยูไนเต็ดให้มันเป็นสโมสรที่แม่งใหญ่จริงๆอะครับไม่ใช่ใหญ่แต่ชื่อแต่ความเป็นจริงแม่งสโมสรอื่นอย่างแมนซิตี้หรือสเปอร์เนี่ยโอ้โหสนามสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยโอ้โหแม่งเหมือนอยู่คนละโลกครับดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะมากครับของเขานี่ใหม่เอี่ยมทันสมัยเลยฮะของซิตี้กับของสเปอร์ หรือไม่ต้องซิตี้เบอร์ก็ได้ทีมอื่นก็ได้ฮะก็เป็นอาร์เซนอลเองก็ดีกว่าของแมนยูไนเต็ดนี่คือเก่ายังไงเก่าอย่างนั้นฮะไม่บำรุงอะไรเลยฮะแม่งมาแต่แดกอย่างเดียวครับเกลเซอร์นะครับผมฉะนั้นถ้าแมนยูไนเต็ดได้ท่านชีคผมว่าต่อให้ไม่ได้เป็นท่านชีคนะถ้าเป็นเซอร์จิมผมว่าเขาก็น่าจะ renovate อะครับเขาก็น่าจะทำใหม่อยู่แล้วแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเรื่องการแทรกแซงการล้วงลูกนะครับนะสิ่งตรงเนี้ยทำให้เด็กผีไม่ค่อยอยากได้เซอร์จิมกันผมก็ไม่ได้ค่อยผมก็ไม่อยากได้นะผมอยากได้ละอาหรับมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าสมมุติถ้าเซอร์จิมไม่แทรกแซงไม่อะไรเลยมาไม่ยุ่งนี่คือแมนยูไนเต็ดกูปล่อยให้เทนฮากคนเดียวถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีแต่ในแง่ของการ renovate สนามการทำสนามผมว่ามันก็อาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำงบเสริมทัพก็คงไม่ได้แบบว่าเต็มร้อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยฮะอาจจะมีแบบเอ้ยแบ่งให้กูด้วยนะแล้วก็โอเคเงินปันผลมันต้องได้ปกติอยู่แล้วแต่ว่ามาอาจจะต้องมีแบบงบเสริมทัพอาจจะต้องมีแบบเอ้ยกูก็ให้แบบมา100กว่าให้สัก70 80เงี้ยผมว่ามันไม่สุดอะแต่ถ้าเป็นท่านชีคนะครับผมบอกเลยนะแมนยูไนเต็ดจะได้แบบเต็ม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 เผลอล้นด้วยแต่ล้นแบบนะถูกกฎ Financial Fair Play นะไม่ใช่ล้นแบบผิดกฎนะครับเพราะฟรีเมียร์ลีกมันจะเล่นซิตี้เนี่ยมันก็เป็นการเตือนคนที่มาซื้อสโมสรในอังกฤษแล้วแหละนะครับผมว่าเขาก็คงระวังแล้วเรื่องพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะได้แล้วก็การ renovate สนามการทำสนามการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้นักเตะนะความทันสมัยให้นักเตะกับผู้จัดการทีมแล้วก็แฟนบอลเนี่ยผมว่าเนี่ยท่านชีคใส่เต็มแน่นอนครับและมันจะเร็วด้วยมันไม่ใช่มาแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆทำแต่เนี่ยจะทำแบบปุ๊บไปเลยอะรวดเดียวไปเลยฮะเพราะมันใช้เงินเจ้าของสามารถทำได้เว้ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินของสโมสรมันไม่ใช่ผิดกฎ Financial Fair Play ครับการ renovate สนามอะเข้าใจไหมฮะฉะนั้นใช้เงินได้เต็มที่ครับไม่ผิดกฎใดทั้งสิ้นครับในการทำสนามในการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกความทันสมัยให้กับสนามเนี่ยทำได้เต็มที่เลยซึ่งผมเชื่อว่าท่านชีคจะป๋ากว่าเซอร์จิมแน่นอนครับเรื่องตรงนี้ผมว่าเขาป๋าเขาเปย์กว่าแน่นอนครับแมนยูจะเป็นสโมสรที่ทันสมัยที่มันสมชื่อกับแมนยูไนเต็ดสักทีอ่ะชื่อมึงใหญ่มากเลยอ่ะแมนยูไนเต็ดนะเป็นแบรนด์ที่ใหญ่แฟนบอลเยอะที่สุดในโลกแต่สนามมึงแม่งอย่างพิพิธภัณฑ์บุคลากรใหม่ด้วยครับนะเก่ายันแม่ครัวคนเดิม นะครับนะอะไรที่มองใหม่มงใหม่ๆเนี่ยเปลี่ยนให้หมดเมกาสโตร์นะฮะอะไรเปลี่ยนให้หมดนะครับสนามลงสนามซ้อมนะฮะมึงขยายได้ไหมขยับขยับได้ไหมไม่ต้องแบบโอ้โหต้องนั่งรถไปแคริงตันนะจริงๆสนามซ้อมกับสนามแข่งมันควรจะอยู่ใกล้กันเลยนี่มึงอยู่มึงต้องนั่งรถมึงจะซ้อมบอลทีมมึงต้องโอ้โห มึงต้องนั่งรถออกไปอีกมันตลกไงสโมสรที่แมนยูไนเต็ดแท้ๆแต่ไอ้เรื่องพวกนี้คือแบบเฮ้ย20กว่าปีที่ผ่านมึงทำส้นตีนอะไรอยู่อะเกลเซอร์มึงไม่ปรับปรุงไม่พัฒนาอาหารเลยอะมึงแดกอย่างเดียวเลยเฮ้ยมึงแบบมุมมามึงแดกแบบโอ้โหไม่มีจรรยาบรรณเลยอะไอ้เคมึงไม่ได้รักทีมเลยมึงมาแดกอย่างเดียวเลยอะมึงรักแต่จะแดกอะมึงไม่รักที่จะทำไม่ทำให้มันดีเลยอะระบบอะคาเดมี่หน้าสนามลงสนามซ้อมเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ที่เดียวกันทั้งหมดอะครับกับสนาม จริงสนามใหญ่อะมันต้องอยู่ที่เดียวกันหมดไม่ใช่มึงไปแยกอะไรเลอะเทอะทำให้มันเป็นแบบเหมือนชาวบ้านเขาอะนะครับยิงสโมสรแมนยูไนเต็ดจะต้องเป็นตัวอย่างด้วยซ้ำนะเพราะเป็นสโมสรที่เป็นสโมสรใหญ่นะครับแล้วฐานแฟนบอลเยอะที่สุดในโลกด้วยต้องเป็นตัวอย่างกับกลับกลายมึงเป็นอะไรอ่ะโอ้โหมึงไม่ทำหาส้นตีนเลยฉะนั้นเนี่ยผมเชียร์ท่านชีคแบบขาดใจนะชีคกาตาร์เนี่ยผมเชียร์ขาดใจเลยครับให้เอามาให้ได้ครับเพราะเราจะได้เรื่องตรงนี้เต็มๆนะครับไอ้เรื่องการเสริมทัพอ่ะผมเชื่อว่าเขาไม่กักอยู่แล้วฮะเขามีเท่าไหร่เขาให้หมดอ่ะฮะที่มันไม่ผิดกฎอ่ะเขาให้หมดเต็มงบเลยนะครับในการเสริมทัพแล้วก็ในเรื่องการ renovate การพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสโมสรเนี่ยนะของนักเตะของผู้จัดการทีมของแฟนบอลเนี่ยพี่เชื่อว่านะฮะเขาทำใหม่หมดแบบรวดเร็วแน่นอนครับได้ของใหม่แมนยูจะได้ของใหม่แบบหมดอ่ะแต่ถ้าเป็นเซอร์จิมผมว่ามันจะ เขาก็ทำแหละแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆทำแต่ถ้าเป็นชีกาตาร์ผมว่าแม่งพึบเลยฮะพึบเลยทำเลยนะครับผมกาตาร์จะดีกว่าครับรวยกว่าเยอะนะใจป๋ากว่าเยอะด้วยนะครับไว้เทจริงๆเนี่ยผีหมดความทนแล้วตอนนี้เซอร์จิมเหมือนจะออกตัวนะถามคำถามคือว่าเฮ้ยเราจะได้เจ้าของใหม่ไหมพี่การันตีตรงนี้เราได้แน่ครับเราได้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันบิดแข่งกันแล้วตอนแรกเป็นเซอร์จิมมาตอนนี้ชีกาตาร์มาจะเกทับแล้วเซอร์จิมตอนนี้เริ่มดิ้นแล้วแบบเฮ้ย ไม่ได้ว่ะเฮ้ยแม่งกูต้องออกนี่เริ่มออกมาออกตัวอีกแล้วว่ากูจะสู้นะครับจะไม่ยอมนะฮะนะจะบิดแข่งนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้ท่านชีคนะเขาก็พยายามที่จะเอาให้ได้แต่เชื่อพี่เถอะว่ามึงเสร็จท่านชีคอยู่ดีแต่ถามว่าใครแม่งเงินเยอะกว่ากันนะผมว่าท่านชีคมันรวยกว่าแล้วมันป๋ากว่ามันใจป๋าใจปั้มกว่าครับเอาท่านชีคดีกว่าผมชอบอย่างหนึ่งกลุ่มทุนอาหรับเขาจะไม่ค่อยยุ่งเขาจะไม่ค่อยสอดแทรกล้วงลูกผู้จัดการทีมเป็นคน support ที่ดีนะครับให้เงินแค่บอกว่าใครอยากได้ใครนะอยากได้เตะคนไหนแค่บอกนะครับมีหน้าที่ support สนับสนุนแล้วก็มึงอยากได้อะไรอยากได้สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอยากจะเพิ่มอะไรอยากจะเติมตรงไหนอยากจะเพิ่มทีม staff อะไรตรงไหนบอกแค่นั้นเดี๋ยวกูจัดให้เหมือนกับที่เป๊ปได้อะทุกคนคุณดูซิตี้สนามซิตี้คุณไปดูสนามซ้อมคุณไปดูทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกของซิตี้เนี่ย ครบครันครบทุกอย่างมีครบทุกอย่างทันสมัยด้วยเป๊ปเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะฮะผมไม่ได้เถียงแต่ถ้าได้แรงสนับสนุนที่มัน support แบบเนี้ยมันตีปีกอยู่แล้วฮะเข้าใจไหมฉะนั้นพี่ก็อยากให้ผมก็อยากให้ทุกๆคนคิดนะครับว่าเนี่ยถ้าเทนฮากเนี่ยเราได้โค้ชเก่งแบบนี้มาเนี่ยแล้วถ้าเรามีเจ้าของที่แม่งดีด้วยอ่ะเป็นตัว support ที่ดีแบบเนี้ยเหมือนกับซิตี้อ่ะแต่แบบไม่ผิดกฎนะครับเราก็จะทำให้เทนฮากเราแม่งจากก็ธรรมดาเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเทนฮากโค้ชเราเก่งก็จะยิ่งติดปีกไปอีกครับเข้าใจไหมแล้วในการลุ้นถ้วยนะลุ้นถ้วยแชมป์หรือจะลุ้นอะไรก็ตามแต่มันง่ายขึ้นเยอะถ้าเจ้าของเราแม่งสปอร์ตป๋าแล้วก็ใจดีแล้วก็เข้าใจฟุตบอลแล้วก็ไม่มาลงลวงลูกผู้จัดการทีมปล่อยให้เป็นหน้าที่ใครหน้าที่มัน รู้ตัวเองว่าตัวเองมีหน้าที่แค่ support ให้ดีที่สุดเนี่ยแหละฮะทีมแม่งจะแบบพุ่งไม่รู้จะพุ่งไงเลยผมบอกแค่นี้เอาง่ายๆถ้าเป๊ปมันคุมแมนยูเนี่ยกูว่านะเป๊ปมันคงลาออกไปตั้งนานแล้วจริงเจอเกลเซอร์แบบเนี้ยเก่งให้ตายยังไงอะแต่แม่งไม่ support อะมีประโยชน์อะไรไหมอะพอจะเสริมไม่ให้ กักตังโอ้โหไปไม่สุดอีกเนี่ยเอาถึงเป็นสุสานผู้จัดการทีมที่ผ่านมาไม่เป็นมอยจันหลุยมูรินโญ่โอเล่เนี่ยสุสานผู้จัดการทีมงั้นนะเพราะใครเกลเซอร์ทั้งนั้นไปไม่สุดเพราะแม่งอ่ะเอาง่ายถ้ามันมาคุมแมนยูผมว่ามันพังไปแล้วจริงๆไม่ต่างจากมูรินโญ่ไม่ต่างจากจานหลุยหรอกครับไม่ต่างกับโอเล่หรอกครับผมว่าโดนเหมือนกันนะครับจริงๆผมว่าเป๊ปคิดถูกอันนี้ไปซิตี้อ่ะผมว่าเขาคิดถูกผมว่าเขามองเขาไต่ตองรายละเอียดดีที่สุดแล้วว่า1แม่งไม่ลงมาลงลูกกู2กูได้สิทธิ์ขาดในการซื้อตัวผู้เล่นกูจริงๆนะครับไม่มายุ่งกูแน่นอน3มีเม็ดเงินที่กูช็อปได้เต็มที่นะครับ4นะครับสนามซ้อมสิ่งอำนวยความสะดวกความทันสมัยมึงเติมให้กูได้ครบเนี่ยดูดิเห็นปะแฟนแมนยูเนี่ยหรือที่แมนยูเต็ดมันควรจะต้องได้อะไรแบบนี้อะครับเข้าใจปะแต่เราไม่เคยได้อะไรกันแบบนี้เลยครับทุกคนได้ก็ได้แบบกัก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 ขยักขย่อนมันถึงไปไม่สุดไงฮะทีมเราอ่ะเขาแม่งแดกอย่างเดียวเลยครับเกลเซอร์แดกอย่างเดียวจริงๆฮะไม่ต้องแปลกใจว่าเขาประท้วงกันครับที่นั่นก็ดูสิฮะเนี่ยเขาคิดถูกที่เขาไปซิตี้แล้วครับถ้าเขาไม่แมนยูผมว่าเขาน่าจะดับไปแล้วอ่ะเป๊ปผมบอกเลยมาเจอเจ้าของอย่างเงี้ยเจ้าของแบบเกลเซอร์แบบเนี้ยผมบอกเลยยับ <laughs> ไม่ต่างกับมูโย่ไม่ต่างกับจานหลุยโอเล่นะครับไม่ต่างผมว่าพอกันเนี่ยนะครับผมเจอเจ้าของอย่างเงี้ยแล้วดูเป๊ปดิแล้วดูเป๊ปใช้เงินซื้อนักเตะเลยครับโอ้โหบึ้มบึ้มอย่างนั้นนะคุณดูเอาอย่าว่าแต่ตัวจริงครับเอาตัวสำรองแพงทุกตัวคุณคิดว่าเกลเซอร์มันจะจ่ายให้อย่างนั้นเหรอคุณคิดว่าเกลเซอร์มันจะจ่ายอย่างนั้นให้เป๊ปเหรอครับไม่มีทางแล้วพอไม่จ่ายอย่างนั้นให้เป๊ปแล้วคุณคิดว่าทีมจะดีไหมดีเหมือนซิตี้ไหมก็คงไม่ใช่ไงแล้วพอไม่ใช่ปุ๊บการลุ้นแชมป์ของเป๊ปมันจะง่ายอย่างนี้ไหมก็คงไม่ง่ายไงครับเข้าใจไหมฮะมันโดมิโนไปหมดครับผมเชลซีลิเวอร์พูลใครหนักกว่าครับตอนนี้โหลิเวอร์พูลสิฮะเชลซีอาการไม่ดีเพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนโค้ชแค่นั้นแต่ว่าเขามีตังค์เขาเสริมกับบึ้มบั้มซัมเบ้ตัวผู้เล่นนี่คุณภาพบึ้มเลยแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคครับโค้ชคนเดิมก็จริงแต่ทีมไม่เสริมเลยเสริมก็เหมือนไม่เสริมฮะกักโปนูนเยสเนี่ยเสริมก็เหมือนไม่เสริมนะเพราะเกาไม่ถูกที่คันครับเพราะไอ้ที่คันมันคือตรงกลางกลางมึงแก่หมดแล้วมึงแต่มึงไม่เสริมเลยนะแล้วตั้งแต่แก่เกือบทั้งทีมหนักกว่าเยอะลิเวอร์พูลหนักกว่าเยอะครับอันดับในตารางมันอาจจะดูแบบติดๆกันเดี๋ยวเชลซีก็อาจจะขยับขึ้นไปครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่ามันจะลงไปอีกอันนี้ผมพูดให้เลยนะอันนี้พูดแบบว่าตามเนื้อผ้าตามความเป็นจริงอะนะครับเกลเซอร์ซื้อลิเวอร์ฮะไปซื้อเลยให้ไวโอ้โหกูว่าเกลเซอร์ไปซื้อลิเวอร์พูลนะผมบอกเลยนะคอแม่งลาออกเลยเชื่อผมไหมอย่างน้อย PSG ที่มันเป็นเจ้าของอยู่ไม่ยังดีกว่านะเว้ย เขาจะรับรู้ถึงความทรมานที่แท้จริง <laughs> ขอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้เจ้าของใหม่ฮะเป็นท่านชีค ทามิม อัล ธานีนะครับก็ขอให้ได้เจ้าของคนนี้มาเป็นนะครับเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควรจะต้องมีตั้งนานแล้วอ่ะมาสักทีแมนยูเป็นสโมสรใหญ่แต่ควรจะต้องเป็นสโมสรใหญ่ที่ทันสมัยเหมือนชาวบ้านเขาด้วยทันโลกเขาด้วยฮะนะแล้วก็มันควรจะต้องเป็นสโมสรที่ดูดีเพียบพร้อมแบบที่สมกับแบรนด์ตัวเองอ่ะสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้เราต้องได้เจ้าของใหม่ครับท่านชีคพวกเรารออยู่นะครับนะส่วนเซอร์จิมก็ อยู่ที่นิดเหมือนเดิมก็ได้ครับนะผมเอาท่านชีคดีกว่าฮะเพราะผมอยากได้ความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในความแบบว่าหรูหรามาเห่านะแบบว่าอลังการงานสร้างอะครับนะแบบว่าเฮ้ยเย็ดเคตกใจเลยแบบเฮ้ยเปลี่ยนขนาดนี้เลยวะอะไรเงี้ย แบบผมต้องการความรวดเร็วอะนะในการเปลี่ยนแปลงสโมสรทั้งสโมสรครับไม่เป็นเรื่องของการเสริมทัพนะไม่เป็นเรื่องของการ renovate พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกทุกสิ่งอย่างให้กับสโมสรให้กับแฟนบอลนะให้กับนักเตะให้กับผู้จัดการทีมทั้งหมดนะครับนะผมอยากเห็น เร็วๆนะครับเพราะผมอยากให้สโมสรแมนยูไนเต็ดมันสมกับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันควรจะเป็นนะครับ